แอร์แอร์ทำอะไรแอร์แอร์ปล่อยฉันนะแอร์ปล่อยฉันนะแอร์ทำไมแอร์ทำแบบนี้อะ
วีซ่าหนูผ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะต้องไปต่างประเทศแล้วอะค่ะ
ทำไมผ่านไวจังเลยว่าจะไปเมื่อไหร่
อีกสิบวันนะคะ
ไหนบอกว่าจะขอคิดดูก่อนไงทำไมรีบไปไวจังอะ
ไหนบอกว่าลูกแม่เลี้ยงนั่นแค่เล่นๆไม่ใช่เหรอนะทำไมยังไม่เลิกกันอีกอะเห็นตอนนั้นบอกจะคบกับแอร์เพื่อแก้แค้นแม่มันที่มาแต่งงานกับพ่อพี่ไงตอนนี้ชอบแอร์จริงๆแล้วเหรอ
นี่ ถ้าเกิดว่ากูไม่เล่นนานๆใครจะไปเชื่อวะ
พี่มันโคตรเลวเลย
แก้แค้นเหรอที่เทนอยู่กับฉันมาตลอดไม่ได้รักฉันเลยใช่ไหมแต่มันคือการแก้แค้นกันเหรอวิธีเดียวที่ฉันจะหนีออกจากเทนได้คือฉันต้องหนีออกจากบ้านหลังนี้
แอร์ ไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวนะแม่เป็นห่วงนะ งั้นเอางี้แม่มีเพื่อนอยู่ที่นั่นเดี๋ยวแม่เอาเบอร์ติดต่อให้นะ
ได้ค่ะ
ทำไมไปไวจังเลยอะหรือว่าเลิกกับแฟนแล้วเลิกก็ดีแล้วมันน่ะดูเป็นคนลึกลับยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยมาเจอพ่อเจอแม่เลยอะเลิกเลิกไปก็ดีแล้วแหละ
แฟนเหรอ
นี่เขากลับมาตอนไหนอะแสดงว่าเมื่อกี้ที่ฉันพูดเขาได้ยินหมดแล้วเหรอ
เทนลูกกลับมาแล้วเหรอวันนี้คุณพ่อเขาติดประชุมนะไม่ได้มาทานข้าวกับพวกเรายังไงเดี๋ยวป้าเนี่ยให้แม่บ้านเตรียมอาหารให้ละกัน เราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วถ้างั้นน่ะเราก็มาฉลองให้กันดีกว่าฉลองให้กับ
แม่แม่คะ คือหนูเพิ่งสังเกตค่ะว่า ไวน์ขวดนี้นี่มันน่าจะ มันหมดอายุแล้วค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูพาไปเปลี่ยนขวดใหม่ให้นะคะ ไปค่ะไปค่ะ
ไวน์นี้มันยังไม่หมดอายุเลยนะลูก
หนูรู้ค่ะ แต่เรื่องที่หนูจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอะ แม่อย่าเพิ่งบอกพี่เทนก่อนได้ไหมคะคือหนูโตมากับพี่เทนอะแล้วพี่เทนเขาเป็นคนเลี้ยงดูหนูมาตลอดเลยหนูไม่อยากให้เขาเสียใจถ้าหนูไม่อยู่
ได้จ้ะ แม่เนี่ยจะช่วยปกปิดให้
ขอบคุณค่ะ
ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า
คุณคะ คุณคะ
เทนบอกแอร์มาแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้ามมีแฟนเด็ดขาด แอร์เป็นของเทนแค่คนเดียว
ไหนบอกว่าเล่นๆกับฉันไง แล้วมาห่วงฉันทำไม คุณฉันเป็นประจำเดือนนะคะ
เมนเพิ่งหมดไปนี่ทำไมมาอีกแล้ว ปวดท้องหรือเปล่า งั้นรีบนอนนะ
สวัสดีครับวีซ่าของคุณเสร็จแล้วนะครับมาเอาได้เลยครับ
ค่ะ
แอร์ คุณขอวีซ่า จะไปไหน
วีซ่าอะไรล่ะคะ ไม่รู้ว่าใครโทรมาแกล้งตอนดึกอะ นอนเถอะค่ะ
ผมสวยมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแอร์คนนี้ไข่มุกเขาเป็นแฟนของพี่เทนนะรีบไปเอาน้ำมาให้เขาสิ
แฟนเหรอคะ
คุณเป็นน้องสาวของเทนใช่ไหมคะ เทนเขาเล่าเรื่องของคุณบ่อยมากเลยค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เจอสักทีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไรอ่ะโกรธอ่ะ โทษทีนะผมลืมบอกไปอ่ะพอดีไข่มุกเขาเรียนอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเพิ่งกลับมานะ แอร์ก็รู้นี่ ว่าพ่อของเทนเนี่ยรีบไปเทนแต่งงาน แค่แค่ให้เขามาช่วยแค่นั้นเอง แอร์ไม่รู้จริงเหรอ ว่าใครที่เป็นแฟนเทน
ฉันรู้ละ แม่คะ เดี๋ยวหนูว่าจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่คุยด้วย ถ้างั้นหนู ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิแอร์ เธอจะออกไปข้างนอกเหรอ พอดีเลยอ่ะฉันกับเทนจะไปเดทกันพอดีให้เราสองคนไปส่งนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แอร์ข้างนอกเนี่ยอากาศมันร้อนนะลูก
ใช่ นะ
ฉันจะไปเอาวีซ่าได้ยังไงอะ ถ้าเทนไปส่ง เทนก็ต้องรู้เรื่องนี้นะสิ
ไป ไปกับฉันเถอะ ฉันรู้นะว่าเธอไม่ชอบฉัน แล้วฉันก็รู้เรื่องของเธอกับเทนหมดแล้วด้วย
คุณพูดอะไรของคุณ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
ฉันรู้ทุกอย่างหมดละเธออย่าทำเป็นไม่รู้หน่อยเลยแต่ฉันจะบอกอะไรเธอฟังอย่างหนึ่งนะ เรื่องของเธอกับเทนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเทนเขารักฉันมากถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ย ฉันทำอะไรให้ดูก็ได้ สามสอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ที่รักเมื่อกี้แม่บ้านโทรมาบอกฉันว่าหมาที่บ้านฉันป่วยหนักอะฉันเป็นห่วงมากเลยอะคุณไปส่งฉันที่บ้านตอนนี้หน่อยได้ไหมอะ
แอร์เดี๋ยวเทนไปส่งไข่มุกก่อนนะ ไม่ใช่ทางผ่านแอร์ แอร์ก็เรียกรถกลับเอาแล้วกันนะ
ขอโทษด้วยนะคะน้องแอร์
นี่เทนจะทิ้งฉันเหรอ ถ้างั้นต่อไป ฉันจะไม่คาดหวังอะไรจากเขาอีก
ไงตอนนี้ชอบแอร์จริงเหรอ
นี่ ถ้าเกิดว่ากูไม่เล่นนานๆ ใครจะไปเชื่อ ไม่สบายเหรอ รีบกินยานะ
คุณอยู่กับคุณไข่มุกไม่ใช่หรอ แล้วทำไมรีบกลับมา
มันเป็นความผิดเทนเองนะ ถ้าเกิดว่าเทนไม่ให้แอร์กลับบ้านคนเดียวแบบนั้น แอร์คงไม่สบายแบบนี้หรอก
ก็ไม่แปลกนี่ คุณไข่มุกเขาเป็นแฟนคุณนี่ ยังไงคุณก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาก่อนอยู่แล้วอะ
รีบกินยานะ
คุณออกไปก่อนเถอะ ฉันอยากอยู่คนเดียวอะ
การแสดงมึงเนียนมากเลยนะเว้ย ยอมทิ้งงานเพื่อกลับไปดูแลน้องสาวเลยเหรอวะ
เออใช่ใช่ถึงขนาดรีบขับรถกลับบ้านอ่ะชอบน้องสาวตัวเองจริงๆเหรอวะ
ชอบบ้าอะไรนะให้กูตายไปดีกว่าไหมกูก็แค่แสดงละครให้มันรักกูมันจะได้เจ็บเยอะๆ นี่แอร์ดูอะไร
มีอะไรที่แอนไม่ควรเห็นหรอ เขาก็รู้ว่าฉันรักเขามากแต่ทำไมเขาถึงกล้าทำร้ายฉันได้ขนาดนี้
แอร์ เทนน่ะแค่อยากจะเซอร์ไพรส์แอร์แค่นั้นเอง เมื่อเราออกมาจากที่นี่เนี่ยเราจะแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนกันนะ
ประโยคเนี้ย เทนพูดกับฉันเป็นร้อยครั้งแล้ว
รีบนอนนะ
ฉันเจ็บปวดกับคุณมามากพอแล้ว อีกสิบวันหลังจากนี้ ฉันจะหายไปจากชีวิตของคุณ หลายปีที่ผ่านมาฉันใช้เงินของครอบครัวคุณไปสิบล้าน เงินพวกเนี้ย ฉันจะรีบหามาคืนคุณ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะคนอื่นก็จะคิดว่าฉันกับแม่อยากจะได้ทรัพย์สินของบ้านคุณ มรดกของพ่อฉันที่ทิ้งไว้ให้ฉัน รวมกับเงินเก็บของฉันมีทั้งหมดเก้าล้านกว่าบาทอีกแค่นิดเดียวก็จะหามาครบแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จ้างให้ฉันไปถ่ายรูปงานแต่งพรุ่งนี้เหรอคะ ค่าจ้างแสนหนึ่ง โอเคค่ะตกลงค่ะ ไว้เจอกันที่งานพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แปลว่าถ้าจบงานนี้ ฉันก็จะมีเงินครบสิบล้านแล้วเหรอ ขอโทษด้วยนะคะที่ฉันมาสายไปหน่อยพอดีรถมันติดมากเลยอะ
แอร์ ทำไมคุณถึงมารับงานแบบนี้ ไหนคุณบอกว่าความฝันของคุณเนี่ย คือการเป็นช่างภาพชั้นนำไม่ใช่
ทำไมฉันจะรับไม่ได้อะคะก็ฉันชอบงานเนี้ย ฉันก็เลยรับ
แอร์เธออย่าถือสาเทนเขาเลยนะ เทนเขาแค่กลัวเธอทำงานหนักอ่ะเขาเป็นห่วงเธอ เธออย่าโกรธเขาเลยนะ เอาเป็นว่า ฉันเองก็อยากจะเห็นฝีมือการถ่ายรูปของเธอเหมือนกันน่ะ เราเองก็รู้จักกันอยู่แล้ว เธอต้องถ่ายรูปฉันออกมาสวยแน่นอนเลยใช่ไหม
มองกล้องจิกเลยนะคะ สวยค่ะ ดีค่ะ
ฉันขอดูหน่อยสิ
ประมาณนี้ค่ะ
รูปสวยมากเลยนะ แต่ฉันว่ามันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเธอถ่ายให้ฉันใหม่หน่อยนะ
คืนนี้ฉันถ่ายรูปให้เขาไปหลายร้อยรูปแล้วแต่เขาก็ยังไม่พอใจนี่เขากำลังแกล้งฉันอยู่หรอ
ที่รักคะ ฉันเมื่อยขามากเลยอะค่ะ คืนนี้คุณนวดฉันหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิ
ฉันจะไม่ทนเป็นฝ่ายที่ถูกรังแกอีกต่อไป คุณไม่รู้จริงๆว่าที่ฉันทำแบบนี้ไปเนี่ยเพราะอะไร ถึงได้ถามคำถามโง่ๆมาแบบนี้
แอร์แอร์ แอร์ใจเย็นก่อนนะเทนรักแอร์จริงๆนะคือว่าเทน
จริงๆแล้วเทนอยากจะเซอร์ไพรส์แอร์มากเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวเราออกไปแล้ว เราไปอยู่ด้วยกันไงแล้วเราก็จะแต่งงานกันเพราะเทนรักแอร์มากเทนรักแอร์แค่คนเดียวไง มึงจะพูดอย่างนี้เหรอ ไอ้คำเนี้ย มึงพูดกับกูมาเป็นร้อยครั้งแล้ว แล้วกูก็ไม่อยากฟังมึงพูดอีกแล้ว
แอร์ แอร์แอร์ใจเย็นก่อนแอร์ แอร์ นี่มันน้ำมันนี่แอร์แอร์อย่าทำแบบนี้นะแอร์แอร์แอร์ฟังเทนก่อนแอร์ แอร์แอร์อย่าทำแบบนี้นะแอร์แอร์ แอร์
วิธีเดียว ที่กูจะหลุดพ้นจากคนอย่างมึงได้ ก็มีแค่วิธีนี้แหละ
แอร์เดี๋ยวก่อนแอร์แอร์แอร์ฟังเทนอธิบายก่อนนะแอร์แอร์ แอร์ อย่านะแอร์ แอร์อย่านะ